เยี่ยมมากครับคุณสุดารัตน์ ครับ ขอบคุณครับ เยี่ยมมากเลยครับเยี่ยม สุรพงษ์นะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ในงาน วิ่งชมชิมทุเรียนบัวเชดปี3นะครับ 30 มิถุนายน 2567 จังหวัดสุรินทร์นะครับ อำเภอบัวเชดโรงเรียนบ้านจรัสนะครับ นี่ก็ ตี 5:08 นะครับนี่นะครับพี่สุรพงษ์ ลงระยะ 21 โอ้โห มีตัวแรงมาเยอะเลย วันนี้ก็ใส่ Apex Swift สีใหม่เหมือนกัน เป็นยังไงบ้างครับ Apex เด้งดีนะครับนี่นะครับคุณสุรพงษ์ก็ใส่ Apex ตลอดเลย
ระวังสะดุด ระวังสะดุด
เกือบ2 กิโลนี่ก็ขึ้นเขาขึ้นเนินยาวๆนะครับ ขึ้นเนินยาวๆประมาณกิโลหนึ่งนะครับ มากครับ แล้ว ก็มีขึ้นเขานะครับ นี่ก็เลี้ยวทางขึ้นเขาศาลา 2.2 กิโลเมตรนะครับ ประตูทางเข้านะครับวัดเขาศาลา สวัสดีครับ ขึ้นเขาชันนะครับ นี่ก็ บรรยากาศก็สวยงาม ยอดเดี๋ยวขึ้นต่อนะครับ แล้วนะครับ เขาท่าศาลา ก็พอได้ชมบรรยากาศนะครับ ร่มรื่นมากเลยนะครับ เดี๋ยวกำลังจะ6 โลนะครับ นี่วิ่งมา6 โลเศษๆนี่ก็ ธรรมชาติทั้งนั้นเลย อากาศดีนะครับ แถวนี้ก็บอกได้เลยว่าเหนื่อย นี่ก็ 6.4 กิโลเมตรนะครับ 41 นาทีไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ทะลุ2 ชั่วโมงแน่นอนครับ นี่ก็นัก14 โล สู้ๆครับสู้ๆ ลงเขาเดี๋ยวก็ต้องขึ้นมาแบบนี้อีก
ขึ้น
ขึ้นอีกยาวเนี่ย3 โลได้เลย
ขาลงปล่อยไหลครับ
ครับ
ขาขึ้น
มาจากไหนครับ
ในเมืองพี่
สุรินทร์นี่เองใช่ไหม โอเค ครั้งแรกเหมือนกันชื่ออะไรครับ
โจครับพี่
คุณโจนะครับ
ครับ
โอเคสู้
ครับขอบคุณครับพี่
ครับ แต่ธรรมชาตินะสวยงาม
ครับ
ธรรมชาติ 100% เลยครับสนามนี้
บรรยากาศดี
แล้วก็เนินเยอะมากขึ้นเขาเลยนะครับ ลาดยางสวย ส่วนใหญ่เป็นลาดยางนะครับ เยี่ยมมากเลยครับเยี่ยม สุรพงษ์นะครับ พี่สุรพงษ์ วอแน่นอนนะครับสุดยอด สนามสวยนะครับ เขาเยอะเขาเยอะ คุณลุงรุ่น60แล้วครับ อ๋อ สุดยอดมาก มาจากจังหวัดอะไรครับ เยี่ยมเลยครับ เยี่ยมครับ นี่ก็ 9 กิโลแล้วนะครับ ท้าทายมากเลยนะครับ สนามนี้ ถ้าวิ่งดีๆมันก็โอเคครับ นี่ก็เก็บบรรยากาศ นี่มีผู้หญิงมาด้วยนะครับ เยี่ยมมากครับคุณสุดารัตน์ ครับ สุดารัตน์พีพีรันนะครับ มาคู่กันอีกคนนึงไม่รู้ใครครับ เยี่ยมครับ เยี่ยม ลงเขานะครับ พอจะเร่งได้หน่อย เยี่ยม จุดกลับตัวนะครับ เยี่ยมครับพี่ Very good. ขอบคุณครับ เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม ขอบคุณครับ ก็มาถึงจุดกลับตัวระยะ 14 โลแล้วนะครับ ก็เลยมา เหลือประมาณ 7 โลหน่อยๆนะครับ แล้วครับ พี่ก็สุดยอดครับ คนสุรินทร์เหรอครับ มันไกลนะ ก็เลยจะมีคนสุรินทร์ ครับ 14.1 กิโลนะครับ นี่ก็เนินซึมนะครับ ยาวประมาณเกือบ2 กิโลเมตรนะครับ เหนื่อยมากสนามนี้ ธรรมชาติก็ สดชื่นสวยงามมากครับ อีกนิดเดียว วิ่งไปนะ บรรยากาศตรง วัดนะครับ สูงเพชร จุดนี้ก็จะสวยนะครับ ครับเพจ เลี้ยวขวา ขอบคุณครับครับผม นี่ก็2 ชั่วโมงแล้วนะครับ 9.5 กิโลเมตรนะครับ